สวัสดีครับ รุ่นเก่าเราไม่ทิ้ง เพราะ Apple ปล่อย iOS 15.7.8 ตัวเต็มออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันอีกแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 15.7.8 ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับ iOS 15.7.8 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.7.7 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน ควรจะอัปเดตต่อหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.7.8 ตัวเต็มบน iPhone 6s Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงเยอะเช่นกัน การอัปเดตครั้งนี้ความเร็วโดยรวมลดลง จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 6s Plus iOS 15.7.8 ตัวเต็มยังใช้แบตเตอรี่คงที่ที่ 5% หรือ 95% เท่ากับ iOS 15.7.7 ตัวเต็ม การอัปเดตเป็น iOS 15.7.8 ตัวเต็มบน iPhone 6s Plus นี้ ความเร็วลดลงเยอะ แต่แบตเตอรี่ใช้เท่าเดิม แต่ก็แนะนำว่าอัปเดตกันดีกว่าครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบและข้อมูลในเครื่องของเรา จากนี้ไปก็มารอดูกันว่าจะมีการอัปเดตสำหรับ iOS 15.7.9 ตามมาอีกไหม มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารีวิวและมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆติดตามข้อมูลใหม่ๆได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ